มาทานกาแฟกัน นี่บ้านกาแฟ บ้านกาแฟคอฟฟี่นะครับ โอ้ย เป็นบัตรพี่น้องเอ้ย จูจูจู เดินดูก่อน ช่วงนี้ก็เป็นดนตรีงานกฐินกฐิน ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในติดกับชินบุรีรีสอร์ทนะครับตรงนี้ แยกส้มปล่อย ส้มปล่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สุกปา โอ้มีลูกค้าอยู่นะครับ Coffee House อันนี้ร้านเล็กนะร้านใหญ่จะอยู่ตรงข้ามนะครับ เบเกอรี่โอ้มีเยอะแยะเลยนะครับ ไปทานได้ การันตีนะครับมีสามสี่สาขา ก็ รสชาติคงที่ สั่งกาแฟ
อร่อย
Coffee House
อร่อยไหม
แซ่บแซ่บ การันตีได้เลย
กลมกล่อม
Coffee House การันตีได้ ไม่รู้เขาขายของมาจากนี้เลย
เนี่ยเอาใหม่
บำรุงดีแท้ อันนี้ หลายทานแล้วเนาะ Coffee House ร้านนี้เป็นร้านแรกเลยนะของ Coffee House นะครับ ไปไปเปิดร้าน ก็ไปเปิดร้านใหญ่ เยื้องๆไปหน่อย ของฝ่ายแล้วก็ ที่ในตัวเมืองอุทุมพรพิสัย อร่อย
ไม่เคยกินละสิเคยกินแต่กาแฟ
อืม
ตัวนี้ชาเย็นกลมกล่อม
ชาเย็นชาเย็นอร่อยมาก
อืม ดูดเอาดูดเอา
<laughs> ไปกินแต่กาแฟมีด้วย บำรุงดีแท้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ เอา แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าลุงต่ายจะพากินพาเที่ยว พาทำกิจกรรมอะไรที่ไหนก็คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ลุงต่ายพาทาน
เราอยู่ที่ร้านอะไรเหรอ
Coffee House
ปี
บำรุงดีแท้ มาละ มีเพลง ทำทำทำสวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ พาไปเที่ยวนะครับ พาไปกินข้าวที่ทุ่งนา นะครับ ทางบ้านเพื่อนบ้านเสี่ยว เสี่ยวเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาไป กับ หมูหันนายโอชาครับ เพื่อนก็สิได้หมูหันมากินกันนะ หาตำบักหุ่งตำหยังกินแซ่บๆ โอเคไป